เฮ้ย เฮ้ย
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ลืมเปิดไมค์โอ้ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดวงดีฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ <laughs> พูดไปตั้งเยอะเมื่อกี้นี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือต้องบอกว่าหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือรู้สึกว่าดวงดีขึ้นนะครับนะดวงดีขึ้นถึงอาจจะไม่ได้มือทองแบบเปิดมาตั้งแต่จุ่มแรกได้นะไม่เหมือนไอดีนี้ไอดีนี้จุ่มแรกได้เลยนะก็เลยมีบางท่านเนี่ยทักมาบอกว่าพี่เห็นพี่มือกำลังขึ้นนะฮะจัดให้ผมหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นทอง Android นะครับปกติเราจะเปิดแบบทอง iOS สำหรับหลายคนที่ไปเติมร้านมาแล้วอาจจะไม่มีเครื่อง iOS หรือว่าอยากจะร่วมสนุกกันอะไรอย่างงี้นะ แต่อันเนี้ยคือพิเศษนะครับผมคือทองอยู่ใน Android เพราะว่าเป็น ID ดองทองนะครับผมคือ ID เล่นเก็บอีเวนต์นะครับผมไม่ได้เติมแต่ไม่แน่ใจว่าแบบไม่ได้ ฟรีมาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่านะครับผมแต่เป็น ID ดองทองนะครับผมกดดันนะฮะเปิด ID แบบนี้กดดันบอกเลยเพราะว่าทองกว่าจะได้มาเทละบาทแทบขาดใจนะครับผมแต่เนี้ยได้มาแล้ว1ตัวเมื่อกี้นี้นะครับแบบจุ่มแรกเลยและเป้าหมายจริงๆอ่ะเมื่อกี้ตื่นเต้นแล้วก็แบบเก้อนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเป้าหมายจริงๆเบอร์1ก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับคือเราจะเปิด2แพ็คนะฮะก็คือเป้าหมายเนี้ยตู้เนี้ยก็จะเป็นฟานเดอร์ซานะครับผมตัวหนึ่งแต่ได้เบลมานะครับแล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับผมก็คือตู้นี้นะจะเอาฟิลิปลามนะครับผมแต่เอาฟานเดอร์ซาก่อนนะฮะภารกิจจากคุณดิวนะครับเป็น ID ดองทองมาจะเก็บต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะได้ 10,000 ทองอ่ะผมเก็บไม่เคยถึงอ่ะยอมรับเลยนะฮะถ้าเป็น ID ดองทองอ่ะ ID แบบ Android เนี่ยผมเก็บไม่เคยถึงเลยเพราะว่าประมาณ 4-5,000 ทองผมก็เปิดแล้ว <laughs> เต็มที่สูงสุด 4-5,000 ทองนะครับวันนี้เปิดเก็บมา10,000 ทองทุกคนต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนาะเป็นปีอะผมว่านะ ดองไว้10,000 ทองนะครับผมแต่ได้เมื่อกี้นะโอ้โหฟานเดอร์ซาไม่ออกว่ะได้เบลเฮ้ยอ่ะไม่เป็นไรดวงกำลังมาดวงกำลังมาเว้ยช่วงนี้ดวงขึ้นดวงขึ้นขาขึ้นขาขึ้น ขอให้ได้ต่อเนื่องนะแต่ว่าก็ยังนิ้วสั่นก็ยังกดดันอยู่ดีสำหรับทอง ID ดองทองนะเพราะว่าเรารู้ว่าผมรู้ว่ากว่าจะได้มาทีละ900 900เนี่ยนะมันใช้เวลานานนะความอดทนนะครับแล้วก็อดกั้นในการที่จะเก็บไว้ไม่เปิดนะครับผมมา เบลมาแล้วของขวัญของขวัญต่อไปเป้าหมายหลักเอ็ดวินฟานเดอร์ซาหน่อยครับผมไป900ที่ส่งคุณค่าเพื่อนายฮึบ เฮ้ยมีเขียวมีเขียวนะเฮ้ยมี8คนปะ อ๋อ9คน9คนก็เป็นไฮไลท์ไป มาริโอจูเนีย โอเค 10,000 ทองจะได้กี่ตัวคุณคิดว่าจะได้กี่ตัวเพราะเราจะเปิด2แพ็คนะครับผมแน่นอนมันไม่ได้เหมาครบทุกตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่แน่นะไม่แน่อาจจะดวงดีอาจจะดวงดีได้ไงแต่หมายถึงว่าไม่มีทองเหมาที่จะแบบไปแบบก้นตู้อยู่แล้วทั้ง2แพ็คนะครับผมหรือจะเปิดสลับกันไหมไม่เอาดีกว่านะเอาเป้าหมายหลักก่อนเอาเป้าหมายหลักก่อนก็คือฟานเดซาเนาะเอาฟานเดซาก่อนครับผม เบลมาทีแรกอะทีต่อไปตัวต่อไปอย่าช้านะพี่ตัวต่อไปอย่าลึกนะเว้ย ขอรอบนี้เลยแล้วกันครับฟานเดซามาดวงกำลังขึ้นมือกำลังขึ้นครับมามือกำลังขึ้นเว้ยเฮ้ย LB โอ้ standard ย่องย่องมาแบบนี้ กูกูเลยยาก็กูกูเลยยากูกูเลยยากูเลยยา กี่จุ่มแล้ววะ3จุ่มผ่านไปนะครับ3จุ่มก็ 1,800 27 2,700 ทอง 2,700 ทองก็ใช้เวลาเก็บประมาณสักเป็นเดือนได้นะ <laughs> เป็นเดือนเหมือนกันนะ <laughs> หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ว่าเปิดภายใน3วินาทีโอ้โห นิ้วสั่นเลยผมอะอยากจะให้มันมีความขลังมากๆนะครับผมเนาะ ฟานเดอร์ซาขอนายตัวเดียวนะครับตัวเดียวก่อนนะ ปานุชี่ถ้าได้มาของแถมก็ดีแต่ว่าเอาฟานเดอร์ซาเป็นตัวหลัก เอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับกดค้างไว้เลย3ปี1ปี2ปีที่3ไป ฟานเดอร์ซาฮึบเฮ้ย CB เขียวเขียว ไฮไลท์อะ ไฮไลท์แน่ไฮไลท์แน่ เฮ้ยใจผมก็จะคันมืออยากจะสลับแพ็คนะแต่ถ้าสลับแพ็คเปิดปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ได้เลยทุกสักตัวหนึ่งอะทุกคนถูกป่ะสมมติสลับไปสลับมาแล้วแบบถ้าโชคร้ายจริงๆอ่ะแบบไม่ได้เลยอ่ะที่ทองที่เหลือนี่คือไม่ได้เลยมันจะโอกาสน้อยมากโดยเฉพาะแพ็ค200อ่ะแพ็ค200มันเยอะในตู้อ่ะ <laughs> โอกาสมันน้อยนะถูกป่ะเอาเป้าหมายหลักก่อนฟาเดซานะขอให้มีเหลือไปลุ้นแพ็ค Epic Showtime ใหม่200ตัวหน่อยหนึ่งนะครับผมอยากให้ได้ฟานเดซาตัวนี้ตัวหนึ่งนะใจผมนะอยากให้ได้ฟานเดซาตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีทองเหลือไปเปิดแพ็คนู้นตัวหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ลามก็ได้อาจจะได้ริเบรี่หรือ Showtime อาร์เซนอลก็ได้แถมมานะแต่ว่าอยากให้ได้ฟานเดซาตรงนี้ก่อนอย่าไปลึกนะครับผมต้องได้ฟานเดซาตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อจะมีทองไปเปิดตรงนู้นนะครับพี่พูดมากก็กดทันทีเหอะใจเย็นไอ้น้องเอ๋ยไปลองเก็บทองฟรีดูนะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่ามันพิถีพิถันครับกับความพยายามครับไป เอ็ดวินฟานเดซา DMF เขียวอีกแล้วว่ะ พอเห็นฉากเขียวที่ไรผมนับนักเตะที่อยู่ข้างหลังนั้นทันทีเลยครับว่ามันเกินมันมี8คนหรือเปล่าถ้ามี9คนแบบนี้ก็จบนะฮะ ไอเปลี่ยนสีเอ้ยพักหลังมันยังมีเปลี่ยนสีอยู่ป่ะ หลังจากอัปเดต patch ใหม่มานี่เหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนสีเลยนะ หรือไม่เปลี่ยนแล้ววะเนี่ยใครยังเห็นเปลี่ยนสีอยู่บ้างไหมโอ้50ตัวแล้วครับผมเปิดไป5จุ่มเลยนะครับโอ้โหน่าจะได้ฟานเดอร์ซาตั้งแต่ทีแรกเมื่อกี้นะที่เป็นเบลอ่ะไม่งั้นนี่คือเรามีทองไปเปิดตรงนี้เยอะเลยนะครับผมเนาะไปต่อครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับผมนาซามาให้หน่อยนะจ้าแพ็คนี้รีวิวไปครบแล้วนะครับทุกคนเนาะแพ็ควันจันทร์รีวิวไปแล้วนะครับเบลปานุชีฟานเดอร์ซานะครับผมก็มีทั้งช่องนี้ bomzaghi4 แล้วก็ในช่อง bomzaghi review นะครับไปรับชมกันได้นะครับ พอแค่นี้นะแพ็คนี้ มาได้แล้วนะฟานเดอร์ซาเราจะได้มีทองไปเปิดแพ็คนู้นบ้าง1 2 3ไป ฟานเดอร์ซามา ฮึบ เขียวอีกแล้วว่ะแล้วมี9คนน่ะ ไฮไลท์รัวๆเลยว่ะ ไฮไลท์รัวๆเลยว่ะ พอไฮไลท์ก็บอกได้แต่ไฮไลท์พอไม่ได้ไฮไลท์ก็บอกได้แต่ standard เอาใจยังไม่ถูกแล้วเนี่ย <laughs> เอาใจไม่ถูกแล้วเนี่ย โถ เดี๋ยวขออนุญาตดูทีมนิดนึงนะขอดูทีมนิดนึงนะครับผมเป็นสายดองนะครับผมนี่ มีเนมา big time นะครับผมแล้วก็มีตัวเก่าๆที่เป็น Epic 1 Boost นะครับก็ ID เก่าเหมือนกันนะนี่ตั้งแต่บูล็อกนะเนี่ยนะตั้งแต่บูล็อก featuring นะครับผมแล้วก็มี Epic ที่แบบยังไม่มี boost อ่ะ อย่างต่ำน่าจะ 2023 เป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยไอ้หรือว่าตั้งแต่ภาค PES เลยหรืออาจจะเป็นไปได้นะตั้งแต่ภาค PES เลยได้ด้วยได้ตัวชดเชยมานะครับผมนี่คือประหยัดแค่ไหนอะทุกคนคือแบบต้องเก็บแค่ไหนอะยังไม่ซื้อโค้ชเลยอะโอ้โห ผมนี่มือสั่นเลยกว่าจะเปิดทีละ900อะคือต้องเก็บทองแค่ไหนขนาดโค้ชยังไม่ซื้อเลยนะต้องเก็บอดทนขนาดไหนโอ้ยคุณดีเว้ย แต่ดีที่ได้เบลแล้วตั้งแต่ทีแรกแต่มันไม่ใช่เป้าหมายเด้มันไม่ใช่เป้าหมายที่แบบเนี้ย ขอฟานเดอร์ซาหน่อยนะครับ มาได้แล้วมาได้แล้ว แด่ความพยายามแด่ความมุ่งมั่นครับ ไอซ์แรบบิทครับไอซ์แรบบิทครับไอซ์แรบบิทครับ ไฮไลท์อีกแล้ว เขียวโพยพุ่งมาอีกแล้วอ่ะ9ตัวอีกแล้ว เอ้ย แต่จะบอกว่าเสื้อเซลติกก็สวยนะเมื่อก่อนตอนวัยรุ่นผมซื้อมาใส่นะ เซลติกอ่ะมันขึ้นดีมันขึ้นดีแต่มันไม่สามารถที่จะมาใส่แบบทำคลิปได้เพราะว่ามันสีเขียวนะโทนสีเขียวโอ้โหทุกคนเลยกำลังจะครึ่งตู้เลยนะครับแล้วที่สำคัญคือตอนนี้ทองเหลือ 3,700 3,700 คือ 9 1 9 9 2 8 9 3 7 9 4 36 ก็ได้ประมาณ4รอบอ่ะ4รอบมันมีโอกาสไม่ได้เหมือนกันนะคือถ้าเหมาตู้อ่ะเหมาตู้150อ่ะประมาณ 13,000 เนาะ 13,000 ทองแต่เรามีแค่10,000 เดียวไงมันไม่พอเหมาอยู่แล้วมันไม่พอเปิดหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่านะอย่าไปขนาดนั้นนะครับขอให้ได้หน่อยนะขอให้ได้ไฮโดนี่คือแบบประหยัดสุดๆนะครับแพ็คซื้อแพ็คเปิดแพ็คโค้ชไม่ซื้อเลยไม่เปิดเลยนะครับผมมาให้กำลังใจสายขยันหน่อยครับให้กำลังใจน้องหน่อยนะครับผมเอ็ดวินฟานเดอร์ซามาได้แล้ว OGK แต่ว่าไฮไลท์โอ้โห โอ้ เคเลเฮอร์ จะ คือประเด็นตอนเนี้ย ตอนแรกกังวลอยู่ว่าจะมีทองเหลือไปเปิดตามล่าฟิลิปลามหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้กังวลว่าจะได้วันเดอร์ซาหรือเปล่า <laughs> เหลือ70ตัวในตู้แต่เราเปิดได้อีกประมาณ 9 1 9 2 8 3 รอบนะครับ3รอบนะฮะทุกคนนะผมเปิดผิดแพ็คไปมั้งปะวะไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเพราะเรามีหมื่นเราไม่ได้มี13,000นะครับโอ้ my god ไอสิ่งที่น่ากลัวนี่แหละไอตัวแรกมันแตกไวไอตัวต่อไปนี่หนักน่ากลัวคือถ้าเป็นบางคนจะหยุดเลยนะถ้าแบบทีแรกเปิดปุ๊บเนี่ยหยุดเลยนะครับเพื่อเอาเคสว่ากลัวตัวต่อไปมันลึกนะครับผมแต่บังเอิญว่ามันเป็นเบลไงใช่ป่ะไม่ใช่เป้าหมายเราอะดิ มาฟานเดอร์ซามารอบนี้นะครับได้โปรดนะครับเอาไปลุ้นแพ็คฟิลิปลามสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะขอรอบนี้นะครับขอรอบนี้นะครับมา ฟานเดอร์ซามาได้โอ้โห ตึ๊บตึ๊บเลยวะ <laughs> คิ้วก็หมดตึ๊บตึ๊บเลย ผมเข้าใจความรู้สึกเป็นที่สุดครับ ด้วยความเคารพนะครับท่านประธานครับ <laughs> โอ้โห เจ็บกระดองใจอะทุกคนเอ้ยเหลือ 1,900 แล้วตอนนี้คือสรุปทำไปทำมามันจะได้เบลตัวเดียวเปล่าเนี่ยอะไม่เอานะเว้ยเอาฟานเดอร์ซา ฟานเดอร์ซาหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ ฟานเดอร์ซาเหลือ2ครั้งเท่านั้นครับโอกาสของเราเอ็ดวินฟาน เปิดข้างนอกเปิดข้างนอกเวลาเราเกลือแบบนี้เรามาเปิดข้างนอกบ้างไอ้ไม่ใช่แพ็คนี้จะผิดแพ็คอีกโอ้โห ผมเคยเปิดผิดแพ็คแล้วเปิดได้เฉยนะ <laughs> เอามาเอ็ดวินฟานเดอร์ซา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  โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอ้โห เปโด ปอโร เรียบร้อยเฮ้ย แต่ยังไม่หมดนะทุกคนเหลือจุ่มหนึ่งแต่โอกาสตอนนี้เราคงไม่มีทองเหลือไปเปิดฟิลิปลามแล้วล่ะดูเหมือนเปิดไปเยอะนะแต่ว่าเปิดไป100ตัวนะครับ100ตัวเหลือในตู้อีก50ตัวโอ้โหผมไม่อยากจะคิดภาพเลยแบบว่าคือบางทีอ่ะบางคนอ่ะเปิดจุ่มเดียว900ก็ได้เลยนะครับอันนั้นเข้าใจได้เลยหรือบางคนเปิดแบบ100เดียวก็ได้เลยฟุกๆนะได้ตัวหนึ่งมาใช้เลยนะครับแต่นี่10,000 หมื่นทองแล้วเก็บเป็นปีแน่แต่น่าจะเป็นปีอ่ะถึงเปล่าวะนะใช่ป่ะแล้วยังไม่ได้ตัวที่2ครับพี่โคจะใจร้ายขนาดนั้นใช่เหรอฮะพี่โคใจร้ายขนาดนั้นใช่เหรอครับพี่โคสุดหล่อครับ โอกาสสุดท้ายเลยนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ได้โปรดเถอะจ้าโอ้โหเราจะ หล่อเราจะ ดีใจตอนที่แบบลืมเปิดไมค์ทีเดียวเหรอไม่เอานะ มา เถอะมานะมานะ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 ซามาหาเราทีจ้ะครับนะจ๋านะจ๋า โอ้ my god 9 ตัวใช่ไหม9 ตัว ตาจะไหลแล้วป่ะ
Oh no!
โอ้ โอ้เป็นตาท้อเลยผมว่าใครที่เป็นสายนี้เนี่ยพอมาดูคลิปนี้ใครที่เป็นสายดองนะแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะถอดใจเก็บทองกันอยู่หรือเปล่านะบางคนกำลังเก็บทองอยู่ลุ่มๆดอนๆ 4-5,000 ทองนะพอเห็นแบบนี้แล้วเปิดเลยแล้วกันนะใจแตกเอ้ยหรือไม่ก็กัดฟันเก็บให้ครบ 13,000 เนาะให้แบบพอเหมาอะไรแบบ worst case สุดๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมก็ทำดีที่สุดแล้วมันเป็นการชามันเป็นการสุ่มกาชานะใครจะอยากให้เกลือล่ะถูกป่ะแล้วตอนนี้เหลือ100สุดท้ายครับในตู้เหลือ40ตัวในตู้ครับนาซายังไม่มามีต้องลืมแพ็คฟิลิปลามไปได้เลยฮะ100สุดท้ายครับโอกาสที่จะสอยดาวดึงได้เนี่ยมันมีไหมมีแต่น้อยมากแต่มันก็มีมากกว่าตอนที่เราเปิดแบบ100เดียวตั้งแต่ครั้งแรกเลยในแพ็คกันนะครับเพราะว่านี่มันเหลือ40ตัวใช่ป่ะ40ตัวก็ประมาณสัก 2% กว่าๆ 3% กว่าๆนะไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำใช่ไหมเนาะ100สุดท้ายครับโอกาสมันมีไหมมีนะครับแต่ว่าปาฏิหาริย์บ้านดอนมันได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะไม่งั้นเขาคงไม่ได้ใช้คำว่าปาฏิหาริย์แล้วล่ะนะครับเนาะทำใจให้สงบครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับ100นี้นะครับผมยุบหนอพองหนอไป100ทองนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว RB <laughs> นึกว่าฟันเดอร์ตา
Oh no!
โอ้โห ปานุชี เช็ดเป็ด <laughs> เฮ้ย โอ้ทำใจไปแล้ว100สุดท้ายอ่ะ <laughs> เหมือนมันเหยียบหน้าเรานะ <laughs> เอาไปเอาไปเอาไปไปไปรำคาญตัดรำคาญเอาบานุชีไปตัวหนึ่งโอ้ฟอนเดอร์ซาเอ๋ยโอ้พลิกในพลิกตกใจปิกมาโอ้ยฟอนเดอร์ซาอ่ะยังดีวะได้แถมมาตัวนึงยังดียังดียังดีโอเควะโอ้ดีกว่าได้ตัวเดียวโอ้เสียดายไม่ใช่ฟอนเดอร์ซาดิ หมดแล้วไหมมีสัก100วะวะ <laughs> เดี๋ยวมีสัก100ตรงไหนสัก100ไหมจุดโทษยังไม่ได้เตะเผื่อจะเตะจุดโทษแล้วครบแลบพอดีได้100ทองพอดี100ทอง200ทองพอดีมีป่ะ ดูหน่อยดิเผื่อมี เฮ้ยไอ้ ปาฏิหาริย์บ้านดอนไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆไม่มีแล้ว100ทองไม่มีแล้วจบสิ้น โอ้แต่ก็ยังดีนะยังดีนะดีกว่าแบบได้ตัวเดียวนะโอเคครับทุกคนก็ประการชนี้แลครับ ID ดองทองครับผมบอกเลยว่ามันมีความยากลำบากมากแสนเข็ญมากๆนะครับในการเปิดเก็บนะครับผมต้องอดทนแค่ไหนกว่าจะได้มาทีละ50ทอง50ทองบางทีไม่ได้เล่นตาเดียวด้วยนะถึงจะชนะเขาอะถูกปะมันต้องใช้ความพยายามแล้วก็ที่สำคัญคือแบบไม่ได้เปิดซูรุ่ยซูร่ายด้วยนะครับเนาะเนี่ย ID มีแค่นี้นะครับแล้วโค้ชก็ไม่ได้ซื้อด้วยคุณคิดดูดิต้องประหยัดแค่ไหนโค้ชก็ไม่ซื้อด้วยอ่ะได้เบลมาเสริมทัพนะครับผมแล้วก็ ถือว่าได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมเสริมทัพไปเปิดโอ้โหร้อยสุดท้ายนี่อันนี้แบบ peak มากครับอันนี้ ID full สเปอร์ปะเนี่ยเฮ้ยอ๋อเปิดแพ็คสเปอร์วันจันทร์มาใช่ไหมเนี่ยมีสเปอร์พอดีเลยได้เบลพอดีไงถูกปะอาจจะเปิดแพ็ค club selection ของสเปอร์มานะแพ็ควันจันทร์นะครับผมพอดีเลยได้เบลมาพอดีเลย ก็กลายเป็น full สเปอร์ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยโค้ชยังไม่ได้ซื้อเลยดูดิ โค้ชยังใช้เป๊ปอันเก่าที่เป็นแบบ GP อยู่เลยเนี่ยค่าทีม 87 อยู่เลยอันเก่าอ่ะโอ้โหนี่ก็อีกอันนึงโค้ชตั้งต้นนะครับโค้ชเริ่มต้นแล้ว up level ไม่มีปะมีพอมี up ไป พอมี แต่ค่าพลังมันยังไม่สุดนะเพราะว่าเป็นโค้ช GP นะครับโค้ชเก่านะครับปึ้ง105ไป เล่นในคุ้มค่าครับใครเล่นแบบไหนสนุกนะครับผมใครแบบชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นเลยนะครับผมเราไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับเราไม่ได้เบียดเบียนใครเล่นตาม way ของเราไปฮะวิจารณ์กันได้นะครับผมเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราสนุกของเราแค่นั้นเองนะครับผมเนาะไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปพาดพิงใครแค่นั้นนะครับผมขอให้เล่นสนุกนะครับน้องดิวนะเดี๋ยวครับประมาณนี้ใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวกำลังรีวิวซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองให้นะครับในช่อง bomzaghi4 review ผมไม่แน่ใจว่าคืนนี้เนี่ยจะลงคลิปดึกหรือเปล่าถ้าคลิปดึกอาจจะยกยอดไปในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับรีวิวซิโก้นะครับแล้วก็ตัวอื่นที่อยู่ในแพ็คของ National เนี่ยผมกะว่าจะทำแบบประวัติที่มาที่ไปนะถ้าใครชอบก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมเผื่อไม่มีคนอยากดูหรือมีคนอยากดูน้อยก็อาจจะแบบประหยัดแรงไว้นะครับอาจจะข้ามไปอะไรเงี้ยนะแต่ยังไม่ได้เริ่มทำก็คิดดูว่าจะทำหรือเปล่าถ้ามีคนอยากดูเยอะนะครับเนาะโอเคครับประมาณนี้ฮะฝากกดติดตามทุกช่องด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีและสนุกกับการเล่นเกมครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.